สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ten cave House of Toys ครับผมมาอีกแล้วครับผมกับกระบองของ Wukong นะครับจาก game Black Myth Wukong นั่นเองนะครับ เคยรีวิวไปให้ดูแล้วนะหนึ่งอันมาเรียกว่าอะไรกระบอง หนึ่ง เล่ม หนึ่ง ท่อน หนึ่ง แท่งเอออะไรก็ไม่รู้ ตอนนั้นของ เอช ซี เอ็ม วาย Studio นะครับผมนะก็ยืดได้หดได้อ่ะเดี๋ยวหยิบมาให้ดูอีกทีนึงกันเผื่อใครไม่ได้ดูแป๊บนี่เลยครับผมนะคราวที่แล้วนะครับผมเป็นรุ่นแรกที่ออกมาตอนนั้นนะครับตัวกระบองเนี่ยรายละเอียดถือว่าสวยเลยนะ ตรงนี้มันจะเป็นอารมณ์เป็นเหมือน พี วี ซี นะซิลิโคนนิ่มๆ ไม่ได้เป็นเหล็ก ไม่ได้เป็นพลาสติกนะก็คือเอาไปเล่นตีอะไรได้นะสนุกสนุก น้ำหนักก็ประมาณ สองกิโลเล่นควงสนุกนะครับผมนะตอนนี้เนี่ยที่หาที่ถ่ายลำบากแล้วที่ ten cave เพราะว่าไม่มีที่กว้างๆแล้วเวลาถ่ายพวกอาวงอาวุธอะไรพวกนี้จะเล่นโชว์หน่อยนะมันก็นะแอบเสียวๆอยู่เหมือนกันไฮไลท์ของอันเนี้ยถ้าเกิดใครดูเขาแล้วที่ชอบและลองว้าวก็คือมันยืดได้หดได้นะครับผมฟรุฟดีเลยครับยืดออกมาสุดแล้วนะ ความสูงนี่เลยสูงกว่าผมแน่นอนปุ้มนะครับประมาณ ร้อยเจ็ดสิบห้า ร้อยแปดสิบ เซนอะไรเงี้ยความยาวนะยืดได้เต็มที่นะครับ มันก็สนุกก็เท่แล้วแหละอันเนี้ยนะจริงๆแล้วนะ ยืดได้หดได้เล่นได้น้ำหนักนะ balance ดี อันเนี้ยถือว่าชอบราคามันอยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย สามพัน อะไรประมาณเนี้ยนะ ราคาก็ถือว่าโอเคเป็นเหมือน prop replica นะเท่ๆเลยถ้าเกิดใครชอบวูคงนะครับผม เดี๋ยวคราวนี้มาเทียบให้ดูครับกับอันใหม่ที่เพิ่งออกมานะว่ามันเจ๋งยังไงทำไมต้องเบิ้ลมาอีกหนึ่งอันครับแป้มนี่เลยอันใหม่ครับผมวูคงนะครับผมกระบองวิเศษนะ มาเป็นงานกล่อง packaging สวยเลยลายนะครับ นี่มีตัวหนังสือจีนแบบว่าเหมือนจากใน game นะนี่เลยนะอ่านไม่ออกอ่ะใครอ่านออกก็ช่วยแปลแล้วกันนะครับ ประมาณนี้ค่ายที่ผลิตเนี่ยไม่แน่ใจว่าใช่ เอช ซี เอ็ม วาย อีกหรือเปล่าไม่ได้บอกเหมือนกัน แต่เหมือนจะใช่นะเออแต่ไม่ได้มี license อะไรนะครับผมนี่เลยเขียนข้างหน้าวูคง My fate is in my own hands not in the hands of fate นะครับผมเท่มาก แล้วก็รุ่นนี้ออกมาด้วยกันถึง สี่ แบบด้วยกันนะครับผมนี่เลยนะลายแทงนะครับ ที่เดิมเลยเพจ Super Hero Shop นะครับ Facebook นะ เจ้านี้ผมก็จะสั่งพวกเนี่ยเอาวงอาวุธหน้ากงหน้ากาก prop replica อะไรเงี้ยหลายชิ้นแล้วจากเพจนี้ก็นะไปจัดกันได้เขาบอกว่ามี สี่ เวอร์ชันมันจะมีเวอร์ชันที่ถูกสุด สองพัน กว่าบาทเนี่ยเหมือนจะเป็นด้ามพลาสติกนะแล้วก็จะเหมือนว่ามีแต่ไฟไม่มีเสียงเวอร์ชันที่ สอง ก็คือเป็นพลาสติกนะมีไฟมีเสียง แล้วก็เวอร์ชันที่สามเนี่ยเป็นด้ามอลูมิเนียมแล้วนะครับมีไฟมีเสียงแล้วก็เวอร์ชันที่ สี่ เป็นอลูมิเนียมเหมือนกันนะมีไฟมีเสียงมากกว่าเวอร์ชันที่ สาม ราคาก็ตามนี้เลย แล้วทายซิว่าในกล่องนี้ผมจัดเวอร์ชันไหนมา แน่นอนครับผมมันก็คือเวอร์ชันที่ สี่ นะบ้าอยู่แล้วนะจัดก็ต้องจัดเต็มเวอร์ชันที่เจ๋งที่สุดนะเอามารีวิวเอามาเล่นให้ทุกคนได้ดูกันนะ อย่างที่บอกเลยเมื่อกี้ก็คือบอกว่ามันมีไฟมีเสียงนั่นเองนะครับ ไอ้กระบองอันนี้อ่ะเดี๋ยวมาแกะดูประกอบดูซิว่าเป็นยังไง แกะออกจากกล่องมานะครับผมนะก็ใส่เป็นโฟมช่องๆมากันกระแทกมาก็ถือว่า packaging โอเคนะแล้วอย่างที่เห็นเลยก็คือมีสายเป็น Type C นะ ยู เอส บี มาให้หนึ่งเส้นแสดงว่าไม่ต้องใส่ถ่านเป็นแบบว่า rechargeable อันนี้เจ๋งครับ แป้มตัวกระบองก่อนเลยครับผม อันเบอร์เริ่มเลยใหญ่กว่าอันเมื่อกี้นะ แล้วก็มีเนี่ยเห็นว่าสายไฟห้อยออกมานะครับ ตรงปลายทั้งคู่ วัสดุอันเนี้ยเป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็พ่นสีทองมาเล่นดำๆตัดนะครับผมรายละเอียดก็ถือว่าโอเคระดับหนึ่งไม่ได้ว้าวอะไรมากนะ เออนะครับผมแต่ก็ดูเท่ดีนะ ข้างในเนี่ยอย่างที่เห็นเลยมันจะเป็นเหมือนอะคริลิก tube อารมณ์ lightsaber เออ แต่มันเหมือนมีโฟมอะไรอยู่ข้างในไม่รู้ด้วยนะ แต่ไม่ได้ให้เอาเราเอาออกมาข้างในก็คืออยู่แบบนี้แหละนะครับ เต็มแท่งเลยที่จะเป็นตัวไฟนะสายไฟ สาม เส้นขาวดำแดงนะครับ แต่มีหัวมาเสียบ แล้วก็จะมีนะเป็นแท่นอลูมิเนียม อย่างที่บอกว่ารุ่นนี้อีก สาม ท่อนนี่เลยครับนะก็เป็นอลูมิเนียมกึ่งมากลมๆ สีดำมีเกลียวไว้หมุน สอง อันเหมือนกัน แล้วก็มีอันนี้ครับที่เป็นตัว mainframe board นะ อารมณ์เหมือน lightsaber เลยนี่ปุ่มกดตรงนี้แล้วก็รูสาย Type C ชาร์จตรงนี้นะครับ แล้วก็ที่ต่อสายไฟเนี่ยสองข้างอยู่อย่างนี้ สายก็น่าจะยาวประมาณหนึ่ง น่าจะต้องแย่ก่อนแล้วเสียบแล้วก็หมุนอันนี้ แล้วก็หมุนอันนี้ แล้วก็หมุนเกลียวอันนู้นอันนู้น อันนี้น่าจะอยู่ตรงกลางนะ คาดว่าน่าจะถูกต้อง และเขาก็จะมีอีกอันนึงมาให้ ชิ้นสุดท้ายก็คือเป็นสติกเกอร์นะครับ เอามาติดตรงนี้ แต่ตอนนี้กำลังเทียบอยู่ว่าถ้าติดตรงกลางเนี่ยมันจะเลยเหมือนจะต้องติดยังไงไม่รู้ว่า อันนี้แอบอาจจะไม่ติด เหมือนแกะเป็นตัวตัวติดแล้วมันแปลกๆไม่ชอบ ซึ่งของเล่มที่แล้ว เดี๋ยวให้ดูของอันนี้คือการแกะสลักลงมาเลยบุ๋มนะเป็นร่องเซาะร่องที่อลูนะครับตัวหนังสืออันนี้ว้าวกว่า อันนั้นไม่ได้เป็นสติกเกอร์อืมไปเล่นงานระบบไม่ได้เล่นงาน detail นะมันก็จะต่างกันก็โอเคเก็บไว้สองเล่มเลยก็ได้เออสรุปเรียกเป็นเล่มนะนี่เออแป้มเอาละครับทุกคนต้องย้ายมุมกล้องหน่อย หาที่ไม่ได้แล้วใน ten cave นะที่กว้างๆ นี่ก็เสียวเหลือเกินควงจะชนนู่นชนนี่ตีนู่นตีนี่นะ มันยาวกว่าอันเก่าด้วยนี่ มองเห็นว่าไม่รู้เทียบสูงกว่า น่าจะมีเดี๋ยวกันนะสองเมตร อืม ประมาณนั้นนะครับฮู้อลังการมาก นี่ นะแต่น้ำหนักไม่ได้หนักมากน่าจะแบบกิโลนิดๆนะไม่เกินสองโลนะเบากว่าอันเดิมนิดนึงนะครับ ถึงเวลาที่หลายๆคนรอคอยกับกระบอง saber <laughs> วูคง staff Saber นะครับผมนะระบบเมื่อกี้ลองเล่นไปนิดนึงแล้วนะครับผมนะ test ก็ว้าวครับถ้าใครยิ่งเล่น game วูคงด้วยนะมันคือโคตรเจ๋ง <laughs> อ่ะปิดไฟดีกว่าจะได้เห็นชัดๆแป๊บหนึ่ง ฮ่าฮ่าเป็นไงโคตรเท่นะครับอย่างที่เห็นเลยนี่ถ้าเราขยับมันจะมีเสียงเออใช่ไหมนะหยุดนี่คือ motion sensor อ่ะนะแล้วก็เมื่อกี้เปิดมามันจะเป็นแบบสโตรบขาวๆใช่ไหมแล้วตอนนี้ไฟเป็นสีแดงอยู่นะครับนี่เห็นนะลูกเล่นเยอะยังเล่นไม่หมดเลยแล้วมันไม่มีคู่มือมาให้ด้วยนี่คือข้อเสียของพี่จีนเมื่อกี้เหมือนกระแทกกระบองลงไปที่พื้นฮะแล้วเราก็ควงให้มันหยุดนี่นะเวลาสะบัดมันจะเป็นเหมือนเสียงเราฟาดอ่ะอ่ะแล้วก็มีเอฟเฟกต์อารมณ์บอกแล้วเหมือน lightsaber แต่แบบไม่รู้มันคือ Proffy หรือเปล่านะแต่แบบว่ามันลูกเล่นเยอะมากนะและตัวนี้มันคือตัวท็อปด้วยที่บอกว่าเสียงไฟเอฟเฟกต์อะไรมันจะเยอะที่สุดนะแต่มันเป็นภาษาจีนนะเออถ้าเกิดใครเข้าใจภาษาจีนจะเจ๋งเลยนะมันเป็นภาษาอังกฤษไม่ได้อะวูคงเป็นจีนมันต้องเป็นจีนอย่างเงี้ยแหละมันถึงเจ๋งเนี่ยมีไฟด้วยเห็นนะตรงปลายเอฟเฟกต์ฮู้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 นะฟู Black Myth Wukong เดี๋ยวโดนทีวีว้าอะไรโอ้โหตอนนี้คือแบบอยากได้พื้นที่กว้างๆอ่ะแล้วก็ออกไปวิ่งแล้วก็ควงเล่น <laughs> อ่ะอันนี้คือแบบระบบเหวี่ยงระบบอะไรนะมันจะเป็นอารมณ์เหมือนคล้ายๆ lightsaber เลยนะต้องกดอันนี้ทีหนึ่งอ่ะกดปุ๊บจะเป็นเหมือนเอฟเฟกต์สองด้านเลยเมื่อกี้เหวี่ยงก็เป็นเหมือนกันคราวนี้กดค้าง ไฟดับไปแล้ววิ่งเมื่อกี้ แล้วกดอีกทีหนึ่ง เสียงคุณไหมเสียงจากใน game เลย ตอนสตาร์ท game ตอนโหลด game อะไรเงี้ยตึงนะครับ เพื่อปิดมันใช้วิธีแบบ lightsaber มันจะก้องกดปุ่มเนี้ยค้างแบบสองวิสามวิอะไรเงี้ยเป็นลูกเล่น อันนี้กดทีหนึ่งเป็นเอฟเฟกต์เหมือนฟัน กดค้างหนึ่งวิ ก็เป็นเหมือนฟันเหมือนเดิมสองวิดูหนึ่งสอง
调整颜色。
จงจงยันเซอร์ โอ้ เปลี่ยนสีครับผม อันนี้ถ้าเกิดเป็นระบบพวก Custom Saber เนี่ย ไฟมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เหมือนว่าถ้าเรากด ตอนที่มันเปลี่ยนเนี่ยนะ อยู่นิ่งๆ เฮ้ย เกินไปเปล่า ถ้าอยู่นิ่งๆ ไม่เปลี่ยน เราขยับ ถึงเริ่มเปลี่ยนสี นี่ ค้างเอาไว้ เฮ้ย ก็คือถ้าควง นี่ไง ควงปุ๊บ เปลี่ยนสี โอ้ยเกินไป ฮึบ ฮึบ ไปฟ้ากลับมาเขียว เฮ้ย จริงเหรอ อย่างนี้เลยเหรอ แล้วก็เหวี่ยงไปที อันนี้นิ่งอยู่นะ มันไม่รู้สึก พอกลับมาเขียว ตั้งขึ้น เฮ้ย มันนี่ด้วยอ่ะ กลับไปกลับมาคือ เซ็นเซอร์มันดี มันไม่ใช่ rotate แบบว่า ไปเองแบบ rotate วน loop อ่ะ มันตามแรงเหวี่ยงเราด้วยเว้ยสี เฮ้ย เจ๋ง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  ฮึดกลับมาน้ำเงิน ไปม่วง ฮะ เฮ้ย เกินไปอันนี้ แล้วถ้าเราปุ๊บ อยู่อย่างนี้เราอยากได้มันเป็นสีนี้ แล้วเรากดทีหนึ่ง confirm นี่ไง เหมือน lightsaber เลย เลือกว่าเป็นสีนี้แล้วจากสีแดง เฮ้ย เฮ้ย บ้า ว้าว อ่ะ อีกทีสองวิ หนึ่ง สอง
调整颜色。
สองหนึ่งยันสินี่เหมือนเดิมแล้วนะ เห็นไหมหมุนอย่างนี้ก็เปลี่ยนสี หุย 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 หุยโคตรเจ๋ง สีม่วง กลายเป็นเมสวินดูอ่า อ่ะ คราวนี้กดสามวิ หนึ่ง สอง สาม
换彩颜色。
ผลเจอย่างเซอร์พูดไม่เหมือนเดิมแล้ว เพราะว่ามันเป็นสีรุ้งครับ เป็น rainbow นี่ ไอ้เฟียว rainbow
扇老师一棒。
ว้า โอเค เฮ้ กระแทกนะ
扇老师一棒。
เอ้ย เฟี้ยวเกิน ลองสี่วิหนึ่งสองสามสี่ เป็นเพลงครับจากใน game นี่แหละ อะแล้วก็เล่นได้ด้วยนะ
山老水
แล้วมันเหมือนมีสะบัดแรงๆแล้วมันก็จะดับด้วยนะเนี่ยเออ แล้วก็สะบัดก็ติดนี่ไง นี่บิดแล้วก็ดับ ดูซิมีห้าวิหรือเปล่าหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าก็คือปิดแล้ว เอาแล้วครับผมเรียบร้อยแล้วกับการรีวิวกระบองวูคงกระบองเซเบอร์สุดล้ำ เย้ เรียบร้อยครับผมเจ๋งมากเจ๋งมากนะของเล่นเดี๋ยวนี้คือโคตรเจ๋งเนี่ยยังถือว่าโชคดียังแบบมีโอกาสยังเล่นไหวอยู่ก็เลยเล่นอะไรพวกนี้นะครับผมถ้าเกิดย้อนกลับไปสมัยก่อนแล้วมีของเล่นแบบนี้เล่นตายนะเออเดี๋ยวนี้เด็กๆเล่นกันแต่ iPad แล้วนะครับไม่ค่อยได้เล่นอะไรแบบนี้ถ้าเกิดมีอย่างนี้นี่ออกไปตีกับเพื่อนแล้ว <laughs> นะใครอยากได้นะอย่างที่บอกเลยลายแทงนะครับ Super Hero Shop ครับผม Pre-order นะรอไม่นานประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วัน สองถึงสาม อาทิตย์ก็ได้ของแล้วนะครับผมก็ไปดูได้บน Facebook แล้วก็บอกว่าดูมาจากช่อง djtensmith นะอาจจะมีส่วนลดพิเศษให้ด้วยนะครับผมส่วน game ผมก็ยังเล่นไม่จบเล่นถึงประมาณนี้แหละเออค่อยๆเล่นไปพอเล่นไม่ผ่านก็หยุดพักหัวร้อนได้กระบองมาใหม่แล้วอาจจะเล่นดีขึ้นว่าแล้วเดี๋ยววันนี้ลุยอีกสักด่านแล้วกันกับ Black Myth Wukong yeah!